กราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Cabal Ultimate Combo กับผม NutserX นะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผม NutserX จะมาพูดถึงในส่วนของการอัปเดต patch วันที่ 20 ที่ผ่านมานะครับก็ผ่านมาแล้ว 5 วันเดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยแล้วกันนะครับว่ามีอะไรอัปเดตมาบ้างขออนุญาตย้อนหลังสักหน่อยแล้วกันนะครับก่อนที่จะไปดูฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe ช่อง NutserX และก็ฝากไปกด Subscribe ช่อง NutserX X Combo ด้วยละกันนะครับแล้วก็ใครเนี่ยที่อยากจะทำการเติมเกมมือถือราคาถูกรวมไปถึงในส่วนของ CABAL M หรือ Cabal Infinite Combo นะครับก็สามารถที่จะใช้บริการ Stella Gold Plus ได้นั่นเองนะครับเท่านั้นยังไม่พอนะครับเพื่อนๆใดนะครับที่อยากจะทำการเปิดบอทในส่วนของเกมมือถือนะครับและไม่อยากเสียค่าไฟแพงๆนะครับสามารถที่จะใช้บริการเช่าข่าวจำลองมือถือนะครับกับโปรแกรม ugphone ได้นั่นเองนะครับ ugphone คืออะไรเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับไปดูกันเลยกราบสวัสดีเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้มาพบกับผม NutserX นะครับสำหรับวันนี้ผมนะครับจะมาพูดถึงในส่วนของการอัปเดต patch ที่ผ่านมาสำหรับวันที่ 20 นั่นเองนะครับจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปรับชมหน้าเว็บไซต์ Cabal Ultimate Combo กันเลยนะครับไปดูกันเลยสำหรับในส่วนของ patch note ประจำวันที่ 20 สิงหาที่ผ่านมานะครับจะเป็นในส่วนของ World Boss นะครับพร้อมกิจกรรมอีกเพียบ อย่างแรกนะครับจะเป็นในส่วนของกล่อง Mastery Fortune นะครับแล้วก็ในส่วนของ Tower of Death นะครับ B3F นะครับ part 2นะฮะก็จะเป็นในส่วนของ dungeon ใหม่ๆ แล้วก็จะมีการอัปเดตในส่วนของ Twin Tower แล้วก็ Cabal No 1นะครับจะเป็นกิจกรรมเก็บตัวอักษรเช่นเดิม แล้วก็จะมีในส่วนของนี้เลยนะครับน่าจะเป็น มอไซค์นะครับหรือว่าสัตว์ขี่น่าจะใช่นะครับ อ่ะมาดูกันนะครับสำหรับการชดเชยก็จะเป็นคล้ายๆกับในส่วนเวอร์ชัน mobile นะครับก็จะเป็นพวก Holy Water นะครับแล้วก็ในส่วนของพวก Community Box ต่างๆ ที่เคยแจกใน mobile นั่นแหละนะครับ นี่เลยนะครับก็จะมีอัปเดตมาแล้วนะครับกับในส่วนของ Tower of the Dead B3F นั่นเองนะครับ part 2เนาะก็ถือว่าตาม patch ในส่วนของมือถือทันแล้วนะครับสำหรับผมนะก็เริ่มทันแล้วแหละ ครับเผื่อๆไปไกลกว่านิดนึงนะครับแต่ก็ไม่เท่าไหร่หรอก แล้วก็นี่เลยนะครับ Boss Mastery นะครับแล้วก็นี่เลยนะครับในส่วนของ Boss Monster นะครับก็ คือตัวละครนี้นะครับก็คือพวกบอสพวกนี้แหละนะครับที่อยู่ในดันนั่นเองนะครับแล้วก็สามารถซื้อใบ dungeon ได้กับพ่อค้าตัวนี้เลยนะครับในเมืองบอดี้ไอนั่นเองนะครับเงินที่ต้องใช้นะครับ2ล้าน ALZ Chaos Core 1นะครับแล้วก็ในส่วนของ dungeon ก็คือเราจะแลกมาได้ก็คือเราจะทำการแลก2ชิ้นนี้นั่นเองนะครับ ถัดมานะครับจะเป็นนี่เลยนะครับ Ace of Phantom นะครับก็เป็นดันเขาควายสีแดงนะฮะอยู่ใน map Undead Ground เหมือนกันนะครับก็ Boss Monster ก็หน้าตาแบบนี้เลยนะครับ สามารถแลกได้ที่ NPC ตัวนี้ หัวข้อในส่วนของ NPC Entry Dungeon นั่นเองนะครับเงินจะต้องใช้ 2 ล้าน ALZ เช่นกัน แล้วก็ DY Store 2 EX นะครับเราถึงจะสามารถแลกดันเขาควายได้นั่นเองนะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็น World Boss นะครับก็เงื่อนไขกิจกรรมนะครับปรากฏตัวนะครับในส่วนของบอสเนี่ย9โมงครึ่งถึง3ทุ่มครึ่งนะครับของทุกๆวัน โดยบอสจะมีเพียง 2 ตัวเท่านั้นได้แก่ในส่วนของตัวนี้แล้วก็ตัวนี้นะครับระบบทำการแจ้งเตือนเมื่อถึงเวลากิจกรรมนะครับแบ่งเป็นเวลาเต็มตัว 5 นาที แล้วก็อีก 20 นาทีในการกำจัดบอสนะครับบอส World จะมีเพียงแค่ Channel 3 นะครับ Channel War แล้วก็ Channel 15 แล้วก็ Channel สุดท้ายจะเป็นในส่วนของ Channel 20 เท่านั้นนะครับ และนี่ก็จะเป็นในส่วนของตารางต่างๆนะครับที่ทำการลงเอาไว้นะครับในส่วนของเวลาบอสนั่นเองนะฮะเมื่อประกาศเริ่มนะครับจะมีไอคอนมุมซ้ายจอนะครับขึ้นว่าปรากฏการปรากฏตัวของบอสนั่นเองนะครับข้อมูลบอสของตัวละครนี้ก็ประมาณนี้นะครับไอเทมที่จะได้รับนะครับจากบอสก็จะเป็นเจาะนะครับเจาะ low นะครับ accessory of low level นะครับแล้วก็จะเป็นพวก ring of luck บวก2 critical ring นะครับบวก2 slot extender high นะครับ slot extender medium นั่นเองมีตั้งแต่ low ยัน high นั่นเองนะฮะแล้วก็นี่เลยนะครับ attacker Rano นะครับก็จะเป็นในส่วนของบอสแมงมุมนั่นเองนะครับจะอยู่ในฟอร์รูน่านะครับจะเป็นไอเทมที่ drop นะครับ critical ring นะครับบวก2 slot extender high low นะครับแล้วก็ medium เหมือนกันนะทำไมเขาไม่เรียงให้เรียบร้อยวะ แล้วก็ ring of luck บวก2เหมือนกันนะครับก็คล้ายๆกันบนนั่นแหละนะครับเปลี่ยนแค่บรรทัดนิดหน่อยนะครับแล้วก็หน้าต่างคะแนนที่กำหนดนะครับและคะแนนที่ได้รับนี่ตามนี้เลยนะครับเงื่อนไขนะครับส่วนเงื่อนไขคะแนนส่วนตัวนะครับ อันนี้ก็ลองมาอ่านดูเพราะว่ารายละเอียดมันเยอะมากนะครับ แล้วก็นี่เลยนะครับเงื่อนไขรางวัลนะครับต้องกำจัดบอสเท่านั้นจึงจะได้รับ rank reward นะครับ การจะได้รับในส่วนของของรางวัลนะครับขึ้นอยู่กับคะแนนของเป้าหมายขั้นต่ำด้วย อันนี้ก็เป็นในส่วนของพวกคะแนนต่างๆนะครับ แล้วก็ rank ต่างๆนั่นเองนะครับ ถัดมานะครับจะเป็น Platinum Buff ปลดล็อก Platinum Buff ระดับ Master และ Epic นั่นเองนะครับ ตรงนี้ก็มีการปลดให้เรียบร้อยแล้วนะครับ สามารถที่จะทำการใส่ buff เพิ่มให้กับตัวละครได้นะครับ เกรด 4 และเกรด 5 นะครับ 1 วันอยู่ที่ 5,000 นะครับ เกรด 5 อยู่ที่ 10,000นะครับ ลด 10%นะฮะตามนี้เลย ถือว่าก็ถูกนะครับ ก็ซื้อตุนกันไว้ได้นะครับ รายละเอียด Premium Buff นะครับ อีกที่นี่เลย นี่ครับสำหรับในส่วนของรายละเอียดครับสามารถที่จะมาดูตรงนี้ได้ คือลดในส่วนของราคาลงนั่นแหละนะครับใครที่ยังไม่ได้ทำการซื้อก็ไปซื้อตุนกันไว้ได้นั่นเองครับ ถัดมานะครับจะเป็นในส่วนของ Walk in Closet Season 4นะครับเป็นในส่วนของตู้สไตล์ใหม่นะฮะก็อย่าลืมเข้าไปดูกันได้ แล้วก็ถัดมานะครับจะเป็นกิจกรรมตัวหนังสือหรือว่าตัวอักษรนั่นเองนะครับก็เก็บให้ครบนะครับคำว่า CABALNO 1 นั่นเองนะครับ Cabal No 1อ่ะเดี๋ยวไปดูรายละเอียดกันสักหน่อยแล้วกันนะครับ นี่เลยนะครับสำหรับในส่วนของกิจกรรมล่าตัวอักษรอีกแล้วนะครับ ก็จะได้กล่องนะครับสุ่มโนหนึ่งแบบนี้ ซึ่งเราจะได้รับในส่วนของเงิน ALZ ด้วยนะ เออนะฮะอันนี้ถือว่าดีมาก แล้วก็นี่เลยนะครับในส่วนของ reward ต่างๆ รางวัลกิจกรรมนะครับ ก็ได้รับในส่วนของพวก Armor นะครับ Option Score High ตั้งแต่ High 1ไปจนถึง High นะครับ เป็นพวก Max Crit Rate Slot Amp Skill Amp ประมาณนี้ แล้วก็จะเป็นในส่วนของ Slot Extender นะครับ Epic Booster นะครับ แล้วก็จะเป็นในส่วนของพวก Fire Wing เป็นในส่วนของพวก Force Wing นะครับ ก็มาดูตรงนี้กันได้ ใครที่โชคดีก็จะเป็นในส่วนของพวก Fire Off นั่นแหละนะฮะ ถัดมานะครับจะเป็นโปรเดือดประจำวันที่ 20 สิงหานะครับ อันนี้ก็ถือว่าดีมาก ใครนะครับที่มีงบประมาณในการเติมก็อย่าลืมไปดูกันได้แล้วกันนะครับ ไปดู โปรโมชั่นเสริมกันสักหน่อยนะครับสำหรับในส่วนของกิจกรรมนี้นะครับ 20 สิงหามีอะไรบ้างนะครับ นี่โบเครนนะครับ 1,000 Force Gem อันนี้ก็เหมือนกันดันนะครับ B2F นะครับ 1,000 Force Gem เช่นกัน ครับ Age of Phantom นะครับก็ 15,000 เช่นกัน แล้วก็ในส่วนของ B2F 3 นะครับ Tower of Death นะครับ 15,000 Force Gem เช่นกันนะครับ อันนี้จะใช้เป็น Force Gem ในการซื้อ นั่นเอง แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีในส่วนของพวก และในส่วนถัดมานะจะเป็นไฮไลท์นะก็สามารถซื้อได้โดยใช้ Wallet Point เหมือนกันนะครับแพ็คแรกก็ 2,990 Wallet Point นะครับ ได้รับในส่วนของโปร ได้รับในส่วนของกิจกรรมนี้นะครับ 100 อัน แล้วก็มีแพ็คใบประเมินนะครับ ได้เขาควาย มีแพ็คลง dungeon ต่างๆ รวมไปถึงในส่วนของ Limited Orb ด้วย มาก็จะเป็นในส่วนของพวกกล่องสุ่มต่างๆนะครับ อันนี้ก็เอาเข้ามาเยอะมาก ใครที่แบบ ไม่รู้จะซื้ออะไรนะ ก็เก็บ Wallet Point ไว้นะครับ รอแบบ กิจกรรม Force Gem ดีๆมานะครับ ก็ ลองไปดูกันได้ กับกิจกรรมพวกนี้คือแบบ add เข้ามาให้แบบเยอะมากๆนะครับ ถือว่าดีนะ แต่ว่าก็คงแบบเล่นไม่หมดอะไรขนาดนั้นนะ ก็หลักๆก็มีประมาณนั้นนะครับ ในส่วนของกิจกรรมอัปเดตวันที่ 20 คืออัปเดตเยอะมาก แต่ว่าจะเป็นในส่วนพวกกิจกรรมที่ได้ทำการ แต่จะเป็นในส่วนของพวกกิจกรรมล่าบอสซะมากกว่า หรือว่าเป็นกิจกรรมที่ทำให้เพื่อนๆได้ทำการเติบโตกับตัวละครนะ ยังไม่มีอะไรใหม่เข้ามานอกจากในส่วนของ dungeon นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นก็อดใจรอกิจกรรมหน้าแล้วกันนะครับ กับเกม Cabal Ultimate Combo หรือว่า Cabal เวอร์ชัน PC นั่นเองนะครับสำหรับวันนี้นะครับ NutserX ต้องลาไปก่อนนะครับ อธิบายผิดพลาดหรือตกหล่นประการใดหรือว่าพูดผิดยังไงก็ขออภัยด้วยแล้วกัน วันนี้ผมลาไปก่อนนะครับ สวัสดีสวีดัตไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้านะครับ เจอกัน